สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงนะคะ รายการข่าวบันเทิงของดร.มัลลิกานะคะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงข่าวบันเทิงค่ะ สำหรับข่าวบันเทิงวันนี้นะคะดร.มัลลิกาก็จะมาเล่าข่าวบันเทิงให้ฟังกันนะคะค่ะเมื่อสักครู่ข่าวการเมืองเป็นลีดหนึ่งเราได้เล่าข่าวไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็คั่นด้วยดนตรีนะคะจากนั้นปุ๊บช่วงนี้นะคะก็จะต่อด้วยข่าวบันเทิงหลังจากจบข่าวบันเทิงเราก็จะมีการขายของกันนะคะเพราะว่าดูแลสปอนเซอร์ที่ดูแลดร.มัลลิกามาตลอดระยะเวลาหลายปีนะคะนั่นก็คือสกินแคร์ของดร.มัลลิกาสกินแคร์นั่นเองนะคะและตอนนี้นอกจากจะมีดร.มัลลิกาสกินแคร์แล้วนะเราก็ยังมีดร.มัลลิกาคอสเมติกนะคะโอเคค่ะอ่ะนะวันนี้ข่าวบันเทิงที่เราจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะข่าวบันเทิงนี้เป็นข่าวบันเทิงมาก ข่าวบันเทิงที่จะเล่านะคะเป็นข่าวที่2วันนี้นะคะก็ตอนนี้นะคะก็ที่สภาผู้แทนราษฎรนะคะก็กำลังมีการถกมีเถียงอะไรกันต่างๆนะคะคิดว่าประมาณตี 4วันนี้ยังเถียงกันไม่จบแล้วก็ประมาณสักตี 5ก็ยังจะไม่สามารถโหวตนายกรัฐมนตรีได้เพราะฉะนั้นใดๆก็คือว่านะคะณเวลานี้กำลังมีการนะคะพยายามกันอย่างเต็มที่ในการที่จะนะคะขออภิปรายขอด่านิดนึงขอแซวนิดหน่อยนะคะแล้วก็ขอเรียกเรตติ้งนิดนึงแล้วก็ขอโกงราคาค่าตัวกันอีกนิดหน่อยตอนนี้ประมาณสัก2กระสอบยังไม่พอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะต้องจ่ายกันให้ครบก่อนเดี๋ยวค่อยไปนับศพสสกันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะกำลังวิ่งกันให้ว่อนเลยนะคะจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะคะเครื่องบินที่ไปลงดูไบนั้นก็ไม่รู้ว่าไปแล้วก็มีการไปเบิกอะไรไปเบิกถุงปุ๋ยที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะต้องหอบถุงปุ๋ยใส่เครื่องบินกลับมาไหมถ้าเกิดเครื่องบินกลับมาในวันนี้ก็เท่ากับว่ามาพร้อมกับกระสอบปุ๋ยนะคะแต่ถ้าเกิดเครื่องบินไม่หันหัวเรือกลับมาวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็แปลว่านะคะกระสอบปุ๋ยนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้มากับเครื่องบินแต่ขณะเดียวกันไอคนที่จะไปเอากระสอบปุ๋ยที่ดูไบก็ไม่กลับมาแล้วเนี่ยก็แสดงว่าตัวใครตัวมันนะคะแปลว่าตัวใครตัวมันนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่กำลังชักกระเยาะกันอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในเวลานี้เพื่อที่จะดึงเวลาแล้วก็ถ่วงเวลานั้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นการถ่วงเวลาสำเร็จหรือไม่นะคะและขณะเดียวกันตอนนี้โผครม.เริ่มว่อนแล้วนะคะทั้งหมดนั้นเป็นข่าวบันเทิงค่ะ ข่าวบันเทิงที่3นะคะที่ดิฉันจะเล่านะคะตอนนี้มีโผครม.ว่อนแล้วนะคะอย่างเช่นมีข่าวบันเทิงบอกว่านายกจะชื่ออนุทินข่าวบันเทิงต่อมาก็บอกว่ารัฐมนตรีกลาโหมจะชื่อพลเอกบิ๊กป้อมประวิตรนะคะ คืนสู่รังเดิมนอกจากนั้นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมโผออกมาว่อนเลยว่าจะเป็นพลเอกบิ๊กนัทนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยโผก็ว่อนมาอีกว่ารัฐมนตรีก็ว่าการกระทรวงเกษตรจะเป็นบิ๊กจากพะเยารอเธอ มนัสพรหมเผ่านะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะก็มีบิ๊กไผ่ลิกจะไปดำรงตำแหน่งนะคะที่กระทรวงหนึ่งจากนั้นปุ๊บก็มีบิ๊กสันติพร้อมพับจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีสันติพร้อมอะไรนะพร้อมพับพร้อมแล้วนะพร้อมพับ เขาพร้อมพัดไม่ใช่เหรอบางทีกูก็เรียกว่าพร้อมพับบางทีแกก็พับไว้บางทีแกก็พัดบางทีแกก็พับ <laughs> นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีโผครม.ว่อนมาอีกบอกว่ารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาจะมีคนนั่งอยู่ที่เดิมและปรากฏว่าเพิ่มเติมจะมีคนหน้าใหม่ประมาณ 3-4 คนและนามสกุลนะคะชิดชอบเนี่ยหน้าตาดีๆนามสกุลชิดชอบเลขาธิการพรรคเนี่ยจะไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงดีไปดูแลนิสิตนักศึกษาวาสละและนอกจากนั้นแล้วก็จะมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เป็นอดีตรองประธานสภาตอนนี้โผว่อนประมาณนี้ดร.มัลลิกาเช็คข่าวบันเทิงได้แค่นี้นะคะส่วนที่มันจะบันเทิงกว่านี้คือมันยังมาไม่ครบยังนับศพบรรดารัฐมนตรียังไม่ได้รอแป๊บหนึ่งรอโหวตก่อน เฮ้ยโผครม.มึงอย่าเพิ่งปล่อยสิรอโหวตให้ได้ก่อนตกลงจะได้โหวตหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย ได้ข่าวว่าโควต้ารัฐมนตรีคลังกับรัฐมนตรีพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศ3กระทรวงนี้จะเป็นโควต้าของนายกรัฐมนตรีที่จะเอามาจากคนนอกที่จะไม่ใช่นักการเมืองวาซันล่ะวาซันล่ะสู วาซันล่ะวาซันล่ะวาซันล่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาพวกรักษาการนายกกับรักษาการรัฐมนตรีนี่จะไปนั่งขี้อยู่ที่กระทรวงไม่ได้นะคะเก็บกระเป๋าออกมาได้แล้วค่ะ บรรดารักษาการรัฐมนตรีอ่ะ35 36 คนตอนนี้ต้องเก็บกระเป๋านะจ๊ะแล้วท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอ่ะ ที่รัฐมนตรีไม่เคยเข้ากระทรวงเลยนั่นน่ะนะ เก็บกระเป๋าก้าวลงบันไดกระทรวงออกมาได้แล้วเธออย่าลืมจีสติงเธอด้วยล่ะ อย่าลืมจีสติงเธอด้วยนะจีสติงที่ชอบเอาไปใส่ถ่ายขา จีสติงที่ใส่ถ่ายขายาวๆเอาออกมาด้วยอีนี่มึงอย่าทิ้งไว้นะโอ้เสนียจอนรัวเสนียรอเสนียเพราะว่ากระทรวงวัฒนธรรมไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนเดี๋ยวไม่มีใครกล้าพับให้มึงเอาออกมาจากห้องน้ำด้วยนะจีสติงมึงอ่ะ ทั้งหมดเป็นข่าวบันเทิงภาคเที่ยงค่ะ ข่าวบันเทิงภาคเที่ยงค่ะและข่าวต่อไปดร.มัลลิกาจะกล่าวนะคะนั่นคือ Remover ดร.มัลลิกาค่ะ Remover Gel ค่ะดร.มัลลิกาขอกล่าวมัดรอไว้แล้วค่ะมัดรอไว้ได้ไงมัดแบบนี้เลยค่ะทำไมคะซื้อ2แถม1ซื้อ2แถม1มัดรอแล้วแพ็ครอ3กล่อง3กล่องจัดไป ตัวนี้คือ remover ดร.มัลลิกาคือจะมี micellar เหมือนเครื่องดูดฝุ่นน่ะดูดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนน่ะดูดอะไรออกไปอ่ะดูดสิ่งสกปรกคือมันเป็นตัวล้างหน้าเช็ดเครื่องสำอางเช็ดแป้งเช็ดลิปออกจากหน้าคุณได้อ่ะและขณะเดียวกันจะมีแตงกวามีใบบัวบกเป้อะไรต่างๆเป็นธรรมชาติดูแลผิวคุณด้วยอ่ะตัวนี้นะคะ ปั๊ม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 เสร็จแล้วก็ถูถูถูนะไม่ว่าจะเป็นพวกอายไลเนอร์อะไรเนอร์ลิปเลิฟออกหมดเลยอ่ะแป้งเปิ้งออกหมดเลยอ่ะแล้วก็เช็ดออกอ่ะเอาทิชชู่เช็ดก็ได้กระดาษเปียกก็ได้กระดาษเปียกที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะกระดาษเปียกเช็ดออกก็ได้ทิชชู่เช็ดสำลีเช็ดออกก็ได้พอเช็ดเสร็จไม่ต้องล้างซ้ำก็ได้หรือจะล้างซ้ำน้ำเปล่าก็ได้ ถ้าคุณกดไป1กล่อง359แต่ถ้าเกิด2กล่องแถมให้อีก1กล่องทันทีเป็นแพ็คกันเป็นอย่างนี้เลยซื้อ2แถม1ซื้อ2แถม1เลย กดไป2กล่องเลยจัดไปเลยค่ะให้โปรโมชั่นอันนี้50ออเดอร์ เอาบ้านนี้ซื้อไม่ได้บ้านนี้ซื้อไม่ได้ซื้อได้สิจ้าเดี๋ยวดร.มัลลิกาจัดให้บ้านนี้ถ้าเกิดเธอจะซื้อเธอไปซื้อตรงนี้เลยเธอเข้าไปตรงนี้มันมีตะกร้าขึ้นไหมถ้าเกิดตะกร้าขึ้นก็คือซื้อที่ตะกร้านะถ้าเกิดตะกร้าไม่ขึ้นเธอไปซื้อที่ช็อปนี้มหาสุขช็อปนี้เธอไปซื้อที่มหาสุขช็อปนี้เลย ถ้าตะกร้าขึ้นก็ขึ้นไปถ้าตะกร้าไม่ขึ้นเธอไปที่ซื้อที่มหาสุขช็อปแบบนี้นะคะเข้าไปที่นี่แอดมหาสุขช็อป จัดไปจัดไปจัดไปรัวๆเลยรัวๆเลยรัวๆเลย รัวเลยจ้ะนี่พวกในสภาเลือกสสที่พวกเธอดูตารางให้หน่อยสิในสภาเขาเลือกนายกได้แล้วยังได้ยัง ตอนนี้ที่สภาผู้แทนราษฎรถ่ายทอดอยู่ที่ช่อง11 7สีปรากฏว่าเป็นยังไงเลือกนายกได้หรือยัง เลือกได้ยังอ่ะเลือกได้ยังอ่ะ เลือกยังไม่ได้เลือกอีกอ่ะเอา กูก็นึกว่าเลือกนายกได้แล้วอีชอยเอ้ย ทำไมล่ะเอากูเห็นบรรดาพวกทีมงานนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ไปเสกไปเป่าเสลกเสกน้ำมนต์เตรียมสมเด็จเข้าไปกวาดล้างเช็ดแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเตรียมที่จะเข้าไปทำเนียบเพื่อที่จะไปปัดรังควานแล้วเอายังไม่ได้เป็นเหรอเอานายกยังไม่มียังไม่ได้โหวตเอาแล้วพระสงฆ์ที่เตรียมไปปัดรังควานจะทำยังไงล่ะเนี่ยเอาหลวงพี่หลวงพี่ ใครก็ได้หลวงพี่ออกมาก่อน ฮัลโหล ท่านสมเด็จ ท่านสมเด็จหลวงพี่ออกมาก่อนค่ะ อ๋อยังค่ะยังไม่ได้โหวตเลย เขานัดได้กี่โมงนะคะ บ่ายสี่ ไม่บ่ายสี่อะไรตอนนี้บ่ายสองแล้วบ่ายสองครึ่งยังไม่ได้โหวต นัดไปบ่ายสี่แล้วหลวงพี่ไปทำไมตั้งบ่ายสองไปแล้ว อ๋อบ่ายสองเอาไปรอว้ายเราเป็นสมเด็จพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเราจะไม่ไปนั่งรอนายกอย่างนั้นสิ เอ้า อะไรนะคะอ๋อเขานัดมาตั้งแต่บ่ายโมง ให้มาฉันเพลรอฉันเพลต้อง11 โมงนะคะ อ๋อเหรอ อ๋อจิบน้ำปานะตอนบ่ายโมงอ๋อตอนนี้จิบน้ำปานะรออยู่ ตรงไหนนะคะ ตรงตึกสันติไมตรีอ๋ออยู่ข้างๆกับตึกไทยคู่ฟ้านะอ๋อจิบน้ำปานะรอนะคะ แล้วจะปัดรังควานก่อน อ๋อเหรอคะแล้วเท่าที่ดูเนี่ยสมเด็จดูแล้วเป็นยังไงบ้างรังควานเยอะไหมรังควานอะเยอะไหมคะ อ๋อยังไม่ได้ขึ้นตึกอ๋อต้องรอท่านนายกอ๋อ ท่านขาหลวงพี่ใจเย็นๆจิบน้ำปานะอย่ากินหลายแก้วนะคะเดี๋ยวเราจะฉี่แตกซะก่อนเอางี้นะคะตอนนี้ นายกยังไม่ได้โหวตเลยค่ะ ขอโทษทีค่ะขอโทษทีหลวงพี่เป็นเจ้าอาวาสวัดไหนแล้วก็มากับคณะไหนนะคะ คณะไหนนะ คณะไหนนะคะเอาใหม่อีกทีคณะไหนนะคะ คณะบ้านจันทร์ส่องผี เอ้า อะไรนะคะ เข้าใจว่านายกจะชื่อชัยเกษม บ้านจันทร์ส่องผีก็เลยส่งหลวงพี่มา เพื่อมาปัดรังควาน แล้วก็เดี๋ยวให้นายกชัยเกษมขึ้นตึก แล้วก็ต้องไปปัดกวาดลิฟต์ ปัดรังควานอ๋อปัดรังควานที่ลิฟต์เพราะว่ามีลิฟต์ขึ้นด้วย ขึ้นบันไดไม่ได้ต้องขึ้นลิฟต์ โอ๊ยตายแต่ไม่มีใครบอกหลวงพี่คะ หลวงพี่ตกข่าวแล้วล่ะค่ะ อะไรนะคะ หลวงพี่ตกข่าวหลวงพี่ไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอคะ เอาหลวงพี่ไม่มีไลน์เนาะ ก็ไลน์กลุ่มเขาแชร์กันให้ว่อนเลยว่านายกจะชื่ออนุทินหลวงพี่ นายกไม่ได้ชื่อชัยเกษมหลวงพี่เสียงโหวตไม่พอหลวงพี่ ตอนนี้เนี่ย เสียงโหวตจะไปพอได้ยังไงล่ะ ก็อีกคนจ่ายเนี่ยเดินทางไปดูไบแล้ว ขึ้นเครื่องบินไปยังไม่กลับมาเลย จะทันไหมล่ะหลวงพี่อายหลวงพี่คนละขบวนหลวงพี่หลวงพี่ขา หลวงพี่ เจ้าขา หมดเวลา ของจันทร์ส่องผีแล้วหลวงพี่มาทางไหน ประตูใดก็ออกไปประตูนั้นนะผิดขบวนค่ะหลวงพี่ค่ะ นะคะหลวงพี่อ่านรายกลุ่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนมัสการลาก่อยค่ะสวัสดี หลวงพี่มาผิดขบวน หลวงพี่บอกว่าบ้านจันทร์ส่องผีส่งหลวงพี่มาประกวด มาเตรียมปัดรังควานให้กันท่านจันทร์เกษมเนี่ยขึ้นไปเป็นนายกที่ทำเนียบรัฐบาลหลวงพี่ลืมอ่านไลน์กลุ่มทำไมล่ะก็หลวงพี่ delay หลวงพี่ไม่มีไลน์บอกว่า delay อันนี้เป็นข้อมูลเมื่อประมาณ5 ปี5 เดือนที่แล้ว5 วันที่แล้ว status วันนี้เนี่ยบรรดาพวกสสเขาเตรียมโหวตอนุทินกันได้ข่าวแต่ตอนนี้ยังไม่ได้โหวตอะไรด่ากันอยู่ในสภาน่ะ นี่อนุทินถ้าไม่ได้โหวตนี่ไม่รู้จะได้ยังไงนะเนี่ย ตกลงจะได้โหวตไหมล่ะ ถ้าอนุทินไม่ได้โหวตนี่กูบอกเลยอะ ถ้าอนุทินไม่ได้โหวตนี่กูว่าถ้าเกิดข้ามตี 4แล้วไม่ได้โหวตกูว่าเกิดเรื่องนะเกิดเรื่องนะระวังนะแต่รีบๆโหวตกันไปซะนะไม่งั้นเดี๋ยวอีหวังมานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร500ทราบสภา500สภา500ไม่ว่ามึงจะร้อยที่เท่าไหร่ก็ตามแต่ประกาศจากดร.มัลลิกาโปรดทราบกูรู้ว่ามึงฟังกูอยู่กันทุกคน นะระหว่างนี้ประกาศโปรดทราบเวลามึงฟังดร.มัลลิกาเอาบลูทูธใส่หูด้วย <laughs> เดี๋ยวเสียงมันจะดังท่านประธานจะตกใจ <laughs> เวลามึงฟังรายการดร.มัลลิกาอยู่ในสภามึงเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไว้ค่ะท่านสสเสร็จแล้วเอาหูฟังบลูทูธใส่หูแล้วมึงอย่าหัวเราะเยอะเดี๋ยวเหงือกแห้งโอเคนะคะประกาศถ้าพวกมึงไม่รีบโหวตนะคะท่านสสสภา500ถ้าไม่รีบโหวตเดี๋ยวไอ้หวังมาแน่ เดี๋ยวไอ้หวังมาแน่ เดี๋ยวไอ้หวังมาแน่นะคะระวังไอ้หวังมานะคะแล้วจะหาว่าเจ๊ไม่เตือนนะคะ ระวังนะคะรีบๆโหวตกันนะคะ เดี๋ยวไอ้หวังมานะคะ รู้จักไอ้หวังไหม รู้จักไอ้หวังหรือเปล่า รู้จักไอ้หวังหรือเปล่าเดี๋ยวไอ้หวังมาแน่ ไอ้หวังชื่อพลเอกพนาเดี๋ยวมาแน่ รีบนะไอ้ชอยรีบๆโหวตกันซะไม่งั้นไอ้หวังมาแน่นะ รีบๆเลย กูเปิดเพลงรอไปมึงจะไปเถียงอะไรกันนักหนามึงรอไอ้หวังเหรอ มึงรอไอ้หวังเหรอไอ้หวังมานี่เพลงมัดมาเลยนะ ไอ้หวังมานี่เพลงมัดมาเลยนะ ไอ้หวังนะไม่ได้มาคนเดียวเวลามานะไอ้ที่โผรัฐมนตรีว่อนนั่นน่ะปิดโผเลยนะถ้าเกิดไอ้หวังมานี่ ไอ้หวังมานี่มาพร้อมคณะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดภายใน1 ชั่วโมงนี้ยังไม่โหวตเดี๋ยวดร.มัลลิกาจะเปิดอีกเพลงหนึ่งนะอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งพวกมึงต้องรีบออกมาจากสภาเลยนะ <laughs> ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย <laughs> ไม่กล้าพูด รีบๆโหวตไปซะถ้าไม่รีบโหวตเดี๋ยวไอ้หวังออกมาจากเกียรติกายแล้วจะยุ่งนะแล้วสภากับมทบ11อยู่ใกล้กันสภากับเกียรติกายค่ายเกียรติกายอยู่ใกล้กันด้วยแล้วขอโทษนะรถตะขาบจากเกียรติกายไปแค่2 นาทีถึงนะจ๊ะเฮ้ย ฮึบ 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 ฮึบพูดอะไรไปฮึบ พูดอะไรไปพูดอะไรไปพูดอะไรไป โอเคต่อไปนะคะดร.มัลลิกาจะจัดโปรโมชั่นตัวนี้ค่ะทุกคนดร.มัลลิกาขออนุญาตแถลงข่าว ประกาศ ประกาศประกาศ ประกาศประกาศประกาศ เธอลิปสติกฉันอยู่ไหนที่แกะไว้เมื่อวานอยู่ตรงนู้นประกาศ ทุกคนตอนนี้ดร.มัลลิกาช็อปดร.มัลลิกาสกินแคร์ ขอแถลงข่าว วันนี้เรามีลิปสติกใหม่เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้แล้ววันนี้เปิดตลาดไปแล้วที่แนวหน้าและขายดีมาก ลิปสติกของเรามีทั้งหมด6สี จากนั้นปุ๊บลิปสติก6สีนั้นนะคะทุกคนกล่องลิปสติกมันจะเป็นแบบนี้เป็นตูรูปมอลลี่แบบนี้ลิปสติกเรายี่ห้อว่ามอลลี่เอส ลิปสติกยี่ห้อมอลลี่เอสมอลลี่คือ และลายมือมอลลี่เอสคือลายมือฉันเลยมอลลี่เอสมอลลี่เอสยี่ห้อมอลลี่เอสแล้วมันจะมีรูปตุ๊กตาแบบนี้สามารถที่จะเอาไปเป็นของฝากน้องๆหนูหนูวัยรุ่นลูกหลานได้และรวมทั้งคุณแม่คุณย่าคุณยายได้หมดเลยโอเค swatch สีกันเลยมีทั้งหมดนี่รูปลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้หรูมากหรูมากหรูมากนะจ๊ะแล้วสีมันจะอย่างนี้นะคะนี่ สีมันจะอย่างนี้นะคะแล้วมันก็จะไต่ตั้งแต่สีนูดสีชมพูจนไปถึงสีต่างๆนะคะสีนูดสีชมพูเธอมาช่วยฉัน swatch หน่อยดิ มา swatch สีให้หน่อย นี่เธอ ไบมาช่วย swatch สีได้ไหม ไบผู้เชี่ยวชาญในการแต่งหน้า มา swatch สีไบมีทั้งหมด